ไปแลอีกสักกอได้ไหมแล้ว
ก่อนให้ครับ
ก็ภูเก็ต
ครับก็ภูเก็ตก็สวยเหมือนกันนะ
นะคะอ่ะไปแลการท่องเที่ยวทางทะเลในช่วงฤดูร้อนพันนี้นี่ค่ะต้องบอกว่าโอ้ยน้ำทะเลใสเนี่ยค่ะ
ครับ โอ้โหฟ้าเป็นสีครามเลยนะครับ
นั่นแหละค่ะชายหาดคือเสน่ห์ที่ทำให้ทะเลไทยอยู่ในอันดับโลกมาอย่างยาวนานอย่างหาดฟรีดอมนะคะหรือว่าอีกหาดหนึ่งที่เราเรียกก็คือหาดไม้งาวจังหวัดภูเก็ตนะคะอันนี้อันดับที่ 18 ชายหาดที่ดีที่สุดในโลกของปีนี้ด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีชายหาดอีก4แห่งของไทยค่ะที่ติดรอยอันดับชายหาดที่สวยที่สุดในโลกกันค่ะ จากการจัดอันดับรอยอันดับชายหาดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2566 นะคะ ก็คือ Top 100 Beach on Earth 2023 นะคะ จากเว็บไซต์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว World Beach Guide ซึ่งหาดฟรีดอมหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือหาดไม้งาวจังหวัดภูเก็ตก็ติดอันดับ 18 ชายหาดที่สวยที่สุดในโลกปีนี้ด้วยค่ะ นี่แหละค่ะทีมข่าว NBT เราก็ไม่รอช้านะคะ ลงไปยังพื้นที่หาดฟรีดอมค่ะ เพื่อจะไปสัมผัสกับความสวยงามของชายหาดแห่งนี้ค่ะ
ครับ
โดยหาดฟรีดอมนี้อีกทีนึงเขาเรียกได้นะ
ไม่เอานะครับไม่รู้ไม้ทำไรไม้เท้านะ ไม้เท้านะ
ค่ะ
นะครับว่าที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตเป็นหาดเล็กๆนะครับอยู่ระหว่างหาดการุณและก็หาดป่าตองครับซึ่งมีน้ำทะเลใสสีเขียวมรกตเลยนะครับเห็นฝูงปลาเลยนะครับน้องยิงออมแต่ว่าถ้ามึกมาก็อินมึกกันนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งมีความอุดมสมบูรณ์ของปะการังด้วยและก็โลกใต้ทะเลนะครับใต้น้ำของชายหาดเนี่ยที่สวยงามนะครับหาดทรายขาวละเอียดตลอดชายหาดเลยที่สำคัญหาดฟรีดอมเนี่ยอยู่กลางหุบเขานะที่อาจจะต้องใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยต้องปีนกันไปเมื่อไรแต่เดียวนะครับแต่เกี่ยวกับหนองมูไม่รู้นะมีหนองมูอยู่ด้วย นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องระมัดระวังนะครับชอบเดินป่าเนี่ยแบบชิวๆนอกจากนี้พบอย่างฝูงหมูป่าหรือกวางนะครับก็ต้องบอกคุ้มค่าแก่การเดินทางเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าแฝงไว้ด้วยถ้ำกลางหุบเขาทำให้พื้นที่หาดเนี่ยยังคงสวยงามตามธรรมชาติเอาไว้อย่างครบถ้วนมีไล่กาดคอยดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ
ค่ะโดยป้าแหลกหรือว่านายปรินทร์เรืองรัตนวานิชก็เล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนหน้านี้ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความสนใจเดินทางมาหาดฟรีดอมเป็นจำนวนมากค่ะโดยเฉพาะช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวมากถึง 2,500 คนต่อวันแต่ว่าช่วงนี้ก็ลดลงสักนิดนะเหลือ 600-700 คนค่ะซึ่งตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนอกจากจะดูแลนักท่องเที่ยวแล้วก็ยังต้องดูแลน้องๆหมูป่าที่มีมากกว่า 2,000 ตัวแล้วก็ที่สำคัญค่ะก็ยังเก็บขยะดูแลความสะอาดให้กับชายหาดด้วยเพราะคิดว่านักท่องเที่ยวที่มาก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวค่ะเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์กันแลค่ะ
ครับ
การที่นักท่องเที่ยวมาบ้านเราเนี่ยเรามีเกียรติและเขาก็มีเกียรติสิ่งที่เราให้เขาได้คือการให้ความยุติธรรมการให้ความเคารพการให้ความเอาใจใส่กับเขาเนี่ยป๋ามีปัญญาแค่ว่าดูแลทรัพย์สินของเขาไม่ให้เกิดการเสียหายโดนโจรกรรมหรือว่ามีคนมาตบทรัพย์เก็บเงินเขาสิ่งที่ครอบครัวป๋าทำได้แล้วก็เราลงไปหาดฟรีดอมเพื่อเก็บขยะทุกวันไม่ว่าขยะมาจากไหนเพื่อรักษาความสะอาดและสภาพแวดล้อม
เราจะปักธงแดงโซนที่ว่าห้ามว่ายห้ามเล่นน้ำคือโซนเรือเข้าเพราะว่ามันจะมีเรือวันเวเรือมาส่งแขกฝั่งป่าตองฝั่งกะลนนะครับ มันจะมีเป็นโซนให้เล่น ถ้าว่า โซนน้ำลึกน้ำอันตรายคือเราจะไปปักธงแดงแล้วก็เตือนนักท่องเที่ยวว่าห้ามว่ายเกิน2 เมตร3 เมตรจากหน้าหาด ถ้าเกินนั้นคือคลื่นมันจะดึงออกนอกครับ
เอาละครับนอกจากนี้นะครับมีชายหาดอีซี่แห่งที่ติดอันดับเลยอันดับหนึ่งมาที่พี่ปากเกรียงบอกมาเดียวเนี่ยน้องยิงออมคือเกาะกระดานจังหวัดตรังนะครับอันดับ9เนี่ยหาดไรลีจังหวัดกระบี่อันดับ18นะครับนะและอันดับ21เนี่ยหาดแหลมเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงาอันดับ14อ่าวตะลุดตะโนดที่เกาะเต่าที่เราบอกไปแต่เดียวนะโดยเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ
World Beach Guide เนี่ยระบุประเทศไทยเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีเปรียบเสมือนสวรรค์ของนักท่องเที่ยวซึ่งเกาะกระดานจังหวัดตรังเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมครับถือเป็นเกาะที่สวยที่สุดนะครับและคงสภาพสมบูรณ์ไม่มีผู้คนพลุกพล่านและก็เสียงรบกวนนั่นเองที่เขาได้ที่หนึ่งอ่ะคือคนไม่มากที่
เงียบสงบ
แต่ว่าเหล่ข้าวหมดเลยแต่ว่านี่โอ้โหคุณแห่กันไปเยอะมากเลยนะช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะครับ
อืม ค่ะ
ที่เกาะกระดานครับ